สวัสดีค่ะ เมื่อวานไม่ได้พามาดูเพราะเมื่อวานไม่สบาย บอกว่าจะพามาดูอีกด้านหนึ่งที่มีมะม่วง มะม่วงมันออกลูก ด้านโน้นสุกหมดแล้ว ด้านนี้ออกลูกดู ให้ดู อันนี้ภูเขา ด้านนี้จะไม่สุกนะ ดู ให้ดูนะคะ เห็นหรือเปล่าเนี่ย ดู ดูมันออกลูกเยอะ ดู ดูให้ดู ทั้งหมดเลยนะ เต็มหมดเลย ลูกเยอะมาก ดู ให้ดู ตกภูเขา อากาศ อันนี้ท่านจะไปอีกด้านหนึ่ง ท่านจะเดินไปอีกด้านหนึ่ง ดู ให้ดูข้างบน ออกดอกออกลูกเยอะเลยอ่ะ ออกลูกเยอะเลยนะ ให้ดู ทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้จะเดินรอบ จะเดิน จะดูดูนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นโซฟา ข้างบนก็จะเป็นต้นมะม่วง เนี่ยดูมันออกลูก เราจะเดิน อันนี้มะม่วงพวกนี้จะลูกใหญ่ทั้งหมด ให้ดูนะ จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ให้ดู ดูมันออก ออกดอก ดู แต่ละกิ่งมันนะ เดินขึ้นไปจะตกไหม ดู ดู ดูให้ดูนะ อันนี้ดู ลูกมันจะออกลูกเยอะ เยอะเยอะมากเลยนะ เวลามันออกเยอะเลยให้ดู ดู ดูกิ่ง กิ่งหนึ่งดู นี่ดู เยอะมาก อันนี้จะมีลูกใหญ่อย่างนี้ละ นะ เนี่ย ลูกเล็ก ก็มี อันนี้จะมีต้นนี้จะมีลูกต้นสุก ลูกสุกแล้วแต่ว่าก็มีดอกออกมาใหม่ เพราะมันเป็นทั้งปีนะที่นี่ ลูกมะม่วงโอ้ย เดินขึ้นมาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วดู ดู เราก็จะเดินลงไปข้างล่าง แล้วก็จะเดินขึ้นตรงนี้ อ้าย เขาจะตกภูเขาตาย <laughs> วิ่ง ดู ให้ดูนะข้างบน มันไม่ ด้านนี้มันจะไม่สูงนะ อีกด้าน อีกด้านหนึ่งที่พาไปดูที่ไปเอามะม่วงสุก มันจะสูงนะ ให้ดู ไหน เนี่ยมะม่วงลูกเล็กนี่ก็เต็มเลยเขาเขาไม่กิน ดูมันหล่นลงพื้นนะ ดูมันหล่นลงมา มันสุกมันก็หล่นอันนี้เขาไม่เขาไม่กินดู เต็มเลยนะคะดู ถ้าบ้านเราเขาคงจะกินกันแล้วเนาะ อันนี้จะจะไม่อยู่เราก็เลยไม่อยากทำเป็น เพราะแดดมันจะไม่เยอะมันฝนมันตกเยอะมากกว่า ดู มันสุกแล้วนะแล้วมันก็ออกลูกใหม่ ลูกเล็กๆเต็มเลยอะ แต่เขาก็ไม่กินกันนะ ให้ให้ดูว่า ให้เดินขึ้นมา อีกด้านหนึ่ง ดู อันนี้ที่กินกับน้ำ กินกับน้ำพริกอะ ดู เยอะมาก แล้วต้นนั้นต้นนั้นก็จะมันมันก็สุก ต้นนั้นจะให้ดูมันสุก อันนี้ก็สุกแล้วมันมันหล่น หล่นจะหมดแล้วแต่มันก็ออกดอกใหม่ แล้วก็ออกลูกใหม่เยอะ นี่นี่ ดู ลูกสุกมันก็หล่นข้างล่าง ให้ดู แล้วลูกเล็กๆมันก็ออกมาใหม่ดู ดูเนี่ย เยอะมากจริงๆนะ พูดถึงก็ จะไม่ได้อยู่นี่แล้วก็คิดถึงเหมือนกัน มันก็แต่ว่ามันไม่ใช่ที่เราเนาะ เราก็จะไปอยู่ที่ที่อื่นก็ไม่รู้จะมีแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ดูไอ้นี่ไอ้นี่ก็สุกแล้ว สุกแล้วที่ที่ที่ให้ดูไอ้นี่ที่ชอบ เพราะว่ามันจะอร่อย เพื่อนๆก็มานะคะ ให้ลูกหมาน้อย เนี่ย อยู่บอลดี เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กละ เขาได้กี่ห้าเดือนแล้ว สี่เดือนห้าเดือนแล้ว เริ่มโตแล้วเลี้ยงเลี้ยงมาตั้งแต่เขาคลอดนะ ก็จะตามตลอดแต่ว่า ทำไม่อยู่แล้วก็ไม่ทำไงดูมันสุกเนาะ ดู กินทุกวันในนี่ก็กิน ดูดู ดูนะ จะเอาไปละ <laughs> จะเอาไป ดูนี่ก็เหมือนกันน้ำสุก เอาเอาลูกเดียว เอาเนี่ยนะ ดูต้นนี้จะเป็นลูกเล็กถ้าลูกเล็กจะไม่กินเลยแต่ก่อนได้กินอยู่นะ นี่ถ่ายให้ดูบ่อยๆอยู่ ดูมันสุกหล่นมันหล่นสุกเลยเต็มเลยดู หล่นเต็มพื้นเลยนะ ดู ดูให้ดูนะคะ ดูมันสุกนะ เขาก็ไม่กินกันหรอกเต็มอยู่ ดูดูนะคะเห็นไหมคะเห็นหรือเปล่าคะเต็มเลยอะ อยู่บนต้นก็เต็มเลย ลูกตะพึดตะพือ ดู มันหล่นหล่นลงมาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ ต้นมันดู <laughs> หล่นลงมาแล้วมันก็มาอยู่ตรงนี้ ให้ดูนะ มันเยอะจริงๆนะไม่รู้ว่าเมืองไทยก็จะเป็นอย่างนี้ปะ มันออกลูกมาแล้วมันก็เยอะมากนะให้ดูนะคะ เนี่ยเนี่ยออกมาต้นมันดูกิ่งกิ่งเดียวดู เห็นหรือเปล่าเนี่ย เห็นไหมเนาะ น่ะดูดู กิ่งเดียวมีกี่ลูกแล้วเนี่ยสองสี่หกแปด มีสิบลูกอะกิ่งเดียวมีสิบลูกเนี่ย ดู ดู ไอ้นั่นข้างข้างจะเป็นด้านในนะ ก็จะเป็นก็จะเป็นด้านในก็จะมีซักผ้าขึ้นก็ตาก เนี่ยดูนะคะ เราก็จะมุดเข้ามา เราก็จะออกไปข้างนอกนะ ก็เลยค่ะ พามาดูแล้ว เราก็จะเดิน ขึ้นมาบนภูเขา นี่นะคะ ต้นนี้มันออกเยอะมากจริงๆอะดู มันสุกจนนั้นนะดู สุกแล้วก็หล่นก็ไม่มีใครกิน ไอ้นี้ต้นนี้ต้นนี้ก็ถ่ายให้ดูแล้วก่อนก่อน ก็ดู ไม่เอามีดไปดู อันนี้ใกล้ๆจะสุกแล้วโอ้จะสุกแล้ว <laughs> นี่ถ่ายดูถ่ายให้ดูวิดีโอ ว้าวดูเนี่ยจะได้สุกแล้ว ก็เดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในแล้วก็ เอาของไปเก็บแล้วก็จะมาถ่ายวิดีโอ อุ้ย อ่านะดูให้ดู อันนี้ให้ดูทั้งหมดเลย นะคะอ่า นี่เดินขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ นี่ฉันรอบเดินมารอบหนึ่งละได้รอบหนึ่งละ ก็ให้ดูดูทั้งหมดละ ก็เหลืออยู่ไม่กี่วันก็ประมาณ สิบสามวันสิบสิบสองสิบสามวัน ดูต้นเนี้ยที่ตัดให้ดู เนี่ย ต้นเล็กมันก็มี ก็มีลูกนก อยากให้ดูลูกนก ถ่ายลูกนกให้ เขาเขาเริ่มหัดบิน เห็นหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย เขาบินได้แล้ว ขาดบินได้แล้วเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีแมวอยู่ตรงนั้นนะแมวจะกินเขา เราจะไปช่วยเขาก่อน โอเคนะคะจากก็เดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะจำได้ไหมคะที่ทางขึ้นมา เราเดิน โอเคนะคะ ถ้าถ่ายให้ดูหมดแล้ว กะ นอนหลับฝันดีนะคะคนไทย แดดมันร้อนวันนี้ โอเคนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะ ติดตามเยอะๆนะคะ เอนี่เพจของคุณกันดานะคะ จ้าสวัสดีค่ะเจ้าเจ้า